สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ ที่ คนติดตามแล้วก็รับชมนะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอสูตร ระยะสั้นนะครับสูตรระยะสั้นนะครับผม สูตรที่เด็กๆเขาคิดกันนะครับ ระยะสั้นแต่ว่าเดินดีนะครับผมคือเข้ามาแล้วสี่งวดนะครับผมคู่ต๊ดนะฮะคู่ต๊ดบนแล้วก็เลยว่า บางงวดก็จะเข้าตรงนะฮะบางงวดก็จะเข้าคู่ต๊ดนะครับผม โอเคนะฮะก็วิธีคำนวณง่ายๆนะครับผม รางวัลที่หนึ่งนะครับ ออกอะไรก็ขอให้คำนวณให้หมดนะครับผมแล้วก็ หกอย่างเช่นนะครับผมหกบวกสามได้เก้านะฮะเก้าบวกแปดได้เจ็ดนะครับผมแล้วก็ เจ็ดบวกหกได้สามนะครับสามบวกแปดได้หนึ่งหนึ่งบวก สี่ได้ห้านะครับผม ห้าเพิ่มสามแต้มนะครับผมก็จะได้ห้าแปดนะครับ แล้วก็หลักแสนนะครับแสนบวกร้อยนะครับผมร้อยบวกหน่วยนะครับได้เท่าไหร่นะฮะมาบวกกับคงที่สามนะครับผม ก็ได้เก้านะครับผมแล้วก็เพิ่มหนึ่งแต้มคือศูนย์นะฮะ ก็จะได้เลขที่ห้าเก้าห้าศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์นะฮะออกหกห้าศูนย์นะครับผมเข้า สองตัวนะฮะเลขท้ายนะครับผมห้าศูนย์นะครับผม แล้วก็ บวกต่อนะฮะเหมือนเดิมนะครับผม สองบวกสี่นะครับได้หกนะครับผม หกบวกศูนย์นะฮะได้ศูนย์นะอ่าได้หกนะฮะหกบวกหกได้สองนะครับผมสองบวกห้าได้ เจ็ดนะครับผม ก็จะได้เจ็ดเพิ่มสามแต้มคือศูนย์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะแสนบวกร้อยนะฮะแล้วก็บวกหน่วยนะครับผมแล้วก็บวกคงที่สามนะครับ ก็จะได้เลขนะครับผม หนึ่งนะฮะ แปดบวกสามได้หนึ่งนะครับผมแล้วก็เพิ่มหนึ่งแต้มคือสองนะครับผมศูนย์สองออก หนึ่งศูนย์สองนะฮะถูกนะครับผม อ่าต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ อ่าเหมือนเดิมนะครับก็จะได้เลขประประมาณนี้นะฮะผมออกเก้าสี่เจ็ดนะฮะเข้าคู่โต๊ดนะครับผมเก้าสี่นะฮะ แล้วก็ งวดนี้นะครับผม เหมือนเดิมนะฮะ ออก สี่สามแปดนะฮะคู่โต๊ดนะครับผมสามสี่นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะได้ห้าสองห้าสามแปดสองแปดสามนะครับออกแปดสามนะครับผมสามแปดสามนะฮะก็ เข้าคู่โต๊ดนะครับผมเอ้ยเข้า สองตัวนะฮะ สองตัวตรงเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็งวดนี้นะครับมาดูกันนะครับผม ว่าแปดจะมาอีกไหมนะฮะ ก็ดูนะครับผมห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดนะฮะถ้าเกิดว่าแปดดับนะฮะมีแค่หางเดียวนะครับผมคือห้าเจ็ดนะฮะ โอเคนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะฮะโปรดใช้วิทยาญาณของท่านด้วยนะครับผมสูตรทุกสูตรก็ ไม่เป็นอมตะอย่างที่บอกนะครับผมมันสามารถหลุดได้นะครับผมสูตรนี้เป็นเด็กๆเขาคิดกันนะฮะก็เลยมานำเสนอให้ดูนะครับผมว่าเป็นสูตรที่คิดง่ายๆนะครับผมแล้วก็ไม่เลี่ยงมากไม่ยุ่งยากนะครับผมมันเดินดีก็แค่สีหางนะครับผมเซอร์ติดไว้ก็ ไม่เป็นไรนะฮะเซอร์ติดไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับผมงวดนี้ ได้ยิน เพื่อนๆบอกว่าแปดดับนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันดับจริงหรือไม่นะฮะถ้ามันดับนะห้าเจ็ดแค่หางเดียวนะครับผม ก็ตามไปด้วยผลงานนี้นะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โปรด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมจะได้ มีกำลังใจปรับ พัฒนาส่วนตัวเองให้มากขึ้นนะฮะแล้วก็ ขอให้ติดตามกันไว้นะครับงวดนี้จะมาสรุปอะไรก็ บนและล่างนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้นะครับผมขอให้ติดตามนะครับติดตามแล้วไม่เสียเงินนะแถมได้เงินด้วยนะครับผมแต่ต้องดูตาทุกท่านให้ถึงนะฮะตา ดีได้ตาร้ายเสียไปกับเจ้ามือเหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะ ขอให้ติดตามกันไว้นะครับผมเดี๋ยวจะมาสรุปให้นะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณอย่างยิ่งคนที่กดติดตามกดแชร์นะฮะแล้วก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีเงินมีทองใช้กันนะครับผมแล้วก็ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกทุกท่านเลยทีเดียวนะครับผม สวัสดีครับ